สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารปลาแบบ ลดต้นทุนนะครับไม่ต้องไปซื้อ อาหาร เม็ดอาหารอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรามาทำแบบประหยัดนะครับ หาง่าย ที่บ้านเรานะครับ อุปกรณ์ก็จะมีส่วนประกอบก็จะมี นี่ครับ ฟางนะครับ ฟางอันนี้ผมก็ เก็บจากคอกวัวนะครับ ที่มันกินทิ้งกินขว้างลงนะครับ ก็เอามา ส่วนที่สองคือนี่ฮะ ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยคอกนี่นะครับ หัวเชื้ออย่างดีและหัวเชื้ออีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับหัวเชื้อเห็ดครับ นี่ครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับที่มันหมดแล้ว ดูด้านในครับ หัวเชื้ออย่างดีครับ เป็นหนอนหมดเห็นไหม อาจจะมองไม่เห็นนะครับสะท้อนแสง ดูฮะโน่นฮะ กระดึบกระดึบเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือหัวเชื้ออย่างดีนะครับ นี่คือส่วนประกอบของเรา ไม่ต้องไปซื้อ อะไรมากมายนะครับ ไปเราไปดูวิธีการทำกันครับ
ครับ ก่อนอื่นก็เอาฟาง ลงรองพื้นนะครับ ลงบนน้ำเลย นี่ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่แล้วก็ ยายดีแล้วก็โรยน้ำครับ สาดน้ำเข้าไปให้ชุ่มนะครับ เอาให้ชุ่มทั้งหมดเลยนะครับ นี่ทำไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะจมน้ำนะครับ ไม่จมครับ เอาให้เปียกชุ่มทั้งหมดเลยนะครับ โรยไปเลย ครับต่อไปเราก็ เอาเชื้อเห็ดนะครับเชื้อเห็ดที่ มันไม่เกิดเห็ดแล้วนะครับ เอามาโรยนะครับเอามาใส่เลย เชื้อเห็ดตรงนี้คือ ผมแช่น้ำไว้นะครับ แช่น้ำไว้แล้วก็มันก็มีตัวหนอนขึ้นเยอะเลยนะครับ ครับเพราะว่ามันเป็นเชื้อเชื้อเห็ดก็เป็นเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อราเชื้อเห็ด เอามาใส่เลยครับนี่คือหัวเชื้ออย่างดีเลยนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับ ถ้าไม่มีก็ตรงไหนที่เขาทำเห็ดนะครับทำฟาร์มเห็ด ที่เขาทิ้งแล้วนะครับที่เขาไม่เอาเพราะว่า มันไม่เกิดไม่งอกแล้วเห็ดนะครับ ไปขอเขามาเลยครับอันนี้ผมก็ไปขอเขามาเหมือนกัน ไปขอมาแล้วก็ มา เอาน้ำใส่นะครับ พรมน้ำใส่ สี่วันนะครับ มีตัวหนอนขึ้นเต็ม นะครับไม่ต้องไปหาหัวเชื้อหัวอะไรมาเลยนะครับ ถ้าเรามีแบบนี้ สุดยอดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อ ไอ้ที่บอกว่าส่วนผสมหัวเชื้อ ตัวนี้ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นหนอนแล้ว ชัวร์ที่สุดแล้วครับ ถ้าเราเอามาแล้วก็ เอามาผสม ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยขี้วัวนี่นะครับ ถ้าเราเอามาผสมกัน มันจะทำให้เป็น อาหารเป็นเชื้อ ได้เร็ว นะครับ ทำให้เร็ว ใส่ไปเลยครับ โรยไปเลย ระดับน้ำก็ไม่ลึกนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญในการทำอาหารปลา แบบนี้นะครับ นอกจากลดต้นทุนแล้วก็ ทำให้ลูกปลาพวกตัวเล็กๆนะครับเพราะว่าเรามาปล่อยปลาใหม่อย่างนี้ เป็นที่พักด้วยนะครับเป็นร่มพักอาศัยของปลาด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำไม่ลึกนะครับตรงที่ฝังนี่ครับ โรยเลย ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัว ครับ โรยให้ทั่วบริเวณที่มีฟางนะครับ โรยให้เสร็จเลยนะครับใส่เลย ใส่มากใส่น้อย แล้วแต่นะครับแต่ที่นี่คือ ผมมี หัวเชื้อเห็ดแหละครับ มีเชื้อเห็ดใส่ แล้วก็เอาปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยคอกมาใส่โอ้แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวขยายแป๊บเดียว อ่าแล้วก็ต่อไปก็ ไปเอาฟางมาทับอีกนะครับ ฟางมาทับ ด้านบนอีกทีนะครับ นี่เอาไปใส่เลยนะครับ ใส่แล้วก็โรย ดีๆนะครับ ใส่แล้วก็โรย ให้ปกให้มิด นะครับปกให้มิดด้านล่างนะครับ นี่ครับ ใส่เลย นี่เป็นวิธีการที่ลด ต้นทุนของอาหารปลานะครับ ถ้าเราให้อาหารเม็ดอาหาร กระสอบอย่างนี้ก็ ลงทุนเยอะนะครับ ครับนี่ แล้วก็พรมน้ำลงไปอีกนะครับ ลงปั๊มพรมน้ำลงไปให้ชุ่ม ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ พรมให้ทั่วนะครับ ทั่วบริเวณที่เราจะทำนะครับ ถ้ามันหมดนะครับ ถ้ามันกินหมดเราก็ทำใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ที่สำคัญคือเราน่าจะทำสำรองไว้ บริเวณอื่นก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าทำตรงนี้ได้ประมาณสิบวันอย่างเงี้ยนะครับ ได้ประมาณสิบวันแล้วก็ทำที่อื่น รอไว้เลยนะครับ ทำรอไว้เลย ถ้าตรงนี้หมดมันก็จะไปกิน ที่อื่นนะครับ หรือไม่ใช่ก็หรือไม่อย่างนั้นก็มันก็จะ สลับที่กันกินนะครับ มันมีหลายที่หลาย แหล่งอาหารของมันมันก็จะโอเคนะครับโดยดี นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ วิธีการทำ ลดต้นทุนแบบสุดยอดเลยนะครับ ลดเยอะนะครับ ไม่ต้องซื้ออาหารเม็ดอาหารกระสอบมาให้มันกิน ถ้าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติมันก็อยู่แบบธรรมชาติได้นะครับ ถ้าเราเลี้ยงอาหารเม็ด มันก็จะรอกินอาหารเม็ด อยู่ทั้งวันนะครับ มันเคยกินเวลาไหนมันก็จะรอเวลานั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำแบบนี้ จะดีกว่านะครับ มันหิวเวลาไหนมันก็มากินมากินได้ตลอดครับ ไม่ต้องรออาหารเม็ด จากพวกเรานะครับ ถ้าวันไหนเราไม่อยู่ ไม่มีเวลาให้มันเดี๋ยวมันก็รอเดี๋ยวก็ ทำให้ปลาเครียดได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการ บรรยายวิธีการทำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ